พามาดูแอปเปิลอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ผมชอบในรสชาติและความกรอบความฉ่ำของเขานะครับ ก็คือแอปเปิลสายพันธุ์แกนน้ำผึ้งนะครับผมเคยรีวิวแล้วว่าผลของเขาอร่อยแล้วก็หอมมากนะครับ หอมทะลุกล่องมาเลยนะครับ ตอนที่ผมชิมเนาะนะครับ ก็นี่มีการเจริญเติบโตได้อย่างดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ ฝนตกอะไร ฝนตกอากาศเย็นหน่อยเนี่ยเห็นไหมครับ เพลี้ยอ่อนนะครับ มดแดงไฟจะนำเพลี้ยอ่อนขึ้นมาดูดน้ำเลี้ยงใต้ยอดทำให้ใบของเขาเนี่ยไม่ค่อยสวยงามนะครับ เราต้องหาสารเคมีหรือชีวภัณฑ์เรามาฉีดพ่นเพื่อกำจัดหรือไล่พวกมด ไม่ให้นำเพลี้ยอ่อนมากัดกิน เอ้ยนำเพลี้ยอ่อนมาดูดกินน้ำเลี้ยงใต้ใบของต้นไม้เรานะครับผม นี่ลักษณะของเขาก็จะเป็นใบกลมๆมนๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ หรือว่าแล้วแต่ความสมบูรณ์นะครับ การแตกทรงกิ่งก็สวยงามเหมือนกันนะครับ แอปเปิลแต่ละสายพันธุ์เนี่ยใบจะไม่เหมือนกันสักใบสักสายพันธุ์เลยนะครับ จะคล้ายๆ แต่ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับนี่แกนน้ำผึ้งนะครับ แกนน้ำผึ้งเขาจะลูกไม่ใหญ่มากนะครับ ลูก เล็กกว่าฟูจินะครับ แต่ความอร่อยจะ กรอบหอมแล้วก็มี น้ำเชื่อมนะครับ ผมด้านใน ผลเนี่ยครับฉ่ำๆเลยอร่อยมากนะครับ ผมกินแล้วก็นำมาปลูกนะครับ